พี่น้อง พาเมลานี่มาสอบ มากับแม่กับลูกมาสอบพี่น้อง วันนี้มาสอบนะคะ มาสอบไป H&M แต่ลูก มาสอบมาหาของขวัญวาเลนไทน์เมลานี่ได้แล้ว มา H&M มีอย่างใดอย่าง
Non.
มาหาของขวัญ วาเลนไทน์ให้พี่หานได้แล้วพี่น้องจะปากเด้อ <laughs> จะปากจะปาก บ่ปากของขวัญวาเลนไทน์ เสื้อไผ่พี่หาน ได้แล้วนะ24 ยูโรแต่ลูก
Non, je regardais ce qui est écrit dessus.
มาเสียผ้า H&M นี่ลูก ตรงสติน
Ouais, j'ai déjà plein de slips, moi.
<laughs> เลาะแม่ลูกมื้อนี้พี่น้อง เอาเห็ดเอาหมกเห็ดไปฝากกัน พี่น้องแล้ว หมกเห็ดไปฝากพี่น้องเราก็เลยมาเลาะต่อ ไม่เลย blanc เลยลูก ตัวตาเด blanc ปอเลย t-shirt blanc ลูก
Ah oui, j'en ai, mais après, c'est compliqué parce
นี่ หาซื้อส่งใน <laughs> มาซื้อส่งในพี่น้อง เมลานี่ว่าเดี๋ยววิดีโอส่งในเสียในแต่พะนะ <laughs> เอาเบิดนั่นล่ะว่าจะได้ทาย เท่าไหร่ลูก
Même prix que là-bas, 13.
Les trois, c'est ça?
Ouais.
โอ้แม่เสียสาวเนี่ยพี่น้องแม่เสียสาวเธอช่างสดสวย โอ้ยนี่ไปตาหักแต่แม่ละนี่ นี่ เอาแม่เสียสาวนี่ เท่าไหร่ก็13 ยูโรพะนะ ได้แล้ว ได้ของคนวาเลนไทน์เมลานี่แล้ว Oui, c'est mignon.
Les paillettes, là?
เฮ้ยเหลี่ยมยาบๆนี่
Là où il y a un qui cache.
Voilà.
Oui, je trouve ça mignon, les fleurs.
แม่ว่าตาหักเมลานี่ว่าสิเอาไว้ใส่มัน โอ้ยลูกกับพ่อลูกเห็นแม่บายแล้วว่าสิเอาไว้ใส่ โอ้ยพี่น้อง สุดนอน เพิ่นมักทรงนี่ตัว มันลงค่อยหล่นดีเอามั้ง พี่น้องมาเด้อมากินน้ำกัน มาม่าโอ้เส้นบะหมี่ บะหมี่พุ่นน่ะจะแซ่บบ่ แม่ตอนนี้อยากซิม ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่น เต็มถ้วยมะกอกพี่น้องโอ้ยหอมได้มีไข่หน่วยหนึ่ง
Et donc, si jamais on veut le relever un peu plus, je vous laisse une petite huile de sésame pimentée.
Ok.
D'accord.
Alors, c'est un système un peu particulier. Il y a un petit bouton poussoir qu'il faut presser en même temps que le verser. Parce que vu qu'elle pique un petit peu, on préfère qu'ils y aillent goutte à goutte.
D'accord. <laughs> D'accord, merci.
Ok.
Voilà, je vous la laisse là, si jamais.
Merci.
Bon appétit.
Merci. ของเมลานี่บ่เผ็ด นี่ ของแม่เผ็ด
Ouais, bof. Ouais, ça pique.
มาเด้อบัดนี้ลุยมาพ้อเขาข่อยซื้อ31ยูโรอยู่นี่29.90ถูกกว่ากัน โอ้ย มาเบิ่งของบ้านเฮานี่ล่ะลูกบะหมี่เฮากินซุปอะซิซะเอ้ามีวุ้นเส้นตานี่โอ้ลองเบิ่งเนาะวุ้นเส้นเอาบ่วุ้นเส้นแต่ว่ามีหลายอยู่เดี๋ยว อันนี้แม่นหยังนี่ Patate douce chérie.
Patate douce, ouais.
Ouais, patate douce.
Fried rice.
Fried rice. อันนี้ของบ้านเฮามีหยังแหน่ไปเบิ่งมีโกแกมา C'est ça ลูกบะหมี่ C'est ça on a mangé. เส้นหมี่เท่าใดนี่เส้นหมี่ซื้อมาไว้แล้ว โอ้ขนมเส้นด้วย199อันนี้วุ้นเส้นเฮ็ดปอเปี๊ยะเฮ็ดแหนมของบ้านเฮาเส้นก๋วยเตี๋ยวเท่าใดนี่เส้นก๋วยเตี๋ยว147เอาบ่แพงปานใดตัวล่ะอันนี้เด้โอ้อาหารบ้านเฮาโอ้ยเว้าแล้วก็จุกอันนี้pâte de riz น้ำปลาก็มีน้ำปลาขวดน้อยข้าวแม่นหยังล่ะลูก
Bubble tea à la maison.
Bubble tea fait maison.
Ouais. Mais aussi canette aussi.
Canap bubble tea. Tu veux goûter?
Non, non, mais ça me fait ça pas.
บ่แซ่บ Je trouve à Paris c'est meilleur.
Ouais.
Paris c'est meilleur.
Bah, j'en prendrai samedi et dimanche.
Ouais, voilà.
Et lundi aussi, du coup. Tu voudrais que je passe à Tantrère ou Paris Store?
Peut-être pour voir papaye. มีหยังแหน่เอ้าคือบ่มีหลายลูกบ่มีหลายเออไปเบิ่งcongelé ไปเบิ่งมาม่าไปดูมาม่าเกาหลีอ๋อจ้างลูก Si ça vient Thaïlande ça? Ça a l'air มาม่ารสเผ็ด2 ยูโรกว่า
Corée.
Encore 2 ยู โลกว่า จุกแล้วตอนนี้ เฮามีอยู่ กินแต่เส้น อ๋อ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่
Un mochi.
โมชิ <laughs> ใช่ Ouais, toi, t'as mal à la tête là. โอ้ ปอเปียะ
Il y a rien qui me rend malade à part les mochis.
โอ้ บักพริก combien ล่ะลูก piment?
Je peux scanner
โอ้ เจียงล่ะลูก
là-bas.
เออ บักพริกแช่แข็ง โอ้ ของเฮ็ดแผ่นปอเปียะ 3 ยูโร มันเอาข่อยมาซื้อเอา ใบตองบ่มีใบตอง มาสอบพี่น้อง โอ้ มาพ้อเขา Combien?
2,55 €.
แม่มีแล้ว Merci ลูก อ๋อ จังสิมาม่าอร่อย มาม่าบ้านเฮารสชิคเก้น รสไก่ อันนี้คืออีหยังวะ คือข้าวเกรียบแท้นี่ โอ้ อันนี้ข้าว อันนี้ข้าวถืกเด้นี่ มีข้าวเหนียวบ่ลูก รุยกรุยอง บ่มี พาพี่น้องไปเบิ่งซี้น บักบกฝรั่ง บักบกฝรั่งถืก 396 เอาบักบกไปหยำก่อนพี่น้อง ผลไม้ผู้เฒ่าพี่น้อง ผลไม้คนแก่ เนี่ย ผลไม้คนแก่ Le prix <laughs> 3,49. หมากบกฝรั่ง หมากนัว หมากวอลนัทพี่น้อง มันชื่ออีหลี ชื่อว่าหมากวอลนัท ซื้อบักบก มันคือถืกแท้เนาะ มาแต่ไส ปกติข้อยซื้อโลละ 8 ยูโรพุ้นน่ะ อ้าว หมากบัวเท่าใดลูก หมากบัว 329 หมากลูกแพรพี่น้อง ขาดไหมไทยนี่ อันนี้ลูกแพรเด้นี่ นี่เอาส่ำนี่ล่ะ ต้องแกะอีก อันนี้ลูกแพรนี่ นี่ อันนี้คือลูกแพรนะคะ ไหมไทยไม่มี อันนี้ลูกแพรพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่ง คนละพันธุ์ หลายพันธุ์ ลูกแพรไหมไทย มาแม่ลูก อันนี้หมากส้มเกี้ยง Orange หมากส้มตูนิซีลูก เอาบ่
Orange ou moi j'en
มาดารินนะ อันนี้กล้วยพี่น้องจ๋า อันนี้กล้วย กล้วยมาจากกันออสตา ออสตา อันนี้หมากบก นี่คือ noisette วอลนัท โอ้อันนี้มากัน นี่ตัวนี้แม่พี่น้อง เกาลัก เฮ้ย อันนี้หมากม่วง อันนี้หมากนัดเวลานี้เอาหมากนัดเอาสับปะรดบนไหมคะนี่เอาบ่
Ils viennent d'où? Du Brésil?
Ça vient Osta
Hein?
Costa
Ah, c'est ananas, je crois.
Rica อันนี้มาจากบราซิลบักม่วง ใหญ่
Non, ils sont
อันนี้บักพร้าว มาจากประเทศไทย ดาลูกมันซาเลอะไรอะไร
Ah, le coco.
ไว้ Ça a l'air bon.
Bah, de
Ouais,
dehors, on peut pas voir, hein.
Tu veux?
3 euros?
Ouais, tu veux ou t'attends manger là-bas?
Comment ça?
Si tu veux prendre, tu prends celui-là. เวลานี้มากินบักพร้าวหน่วยละ3 ยูโร120 บาท อืม อันนี้หมากกระทกโลก Ça c'est faut presser ลูก mais dans le sac tu attaché. Ça c'est กล้วย bio อันนี้หมากส้ม บักนาวโลเท่าใด เขาบอกนาวหน่วย50 เซนติม นี่2 ยูโร เอาบักนาวก่อนพี่น้อง คันมาแล้วบ่ได้เข้าบ้านมาแล้วช็อป ยาวเลยหมู่ข่อย เวลานี้ไปสั่ง พาพี่น้องมาเบิ่งผักผลไม้โอ้มีอ้อยตัวนี้แหม มีอ้อย อ้อยกิโล โลละ5 ยูโร โลละเกือบ200ว้าย ว้ายพี่น้องตุกผูกข้างซี่บ่ให้ว่าขี่ช้าง แม่นหยังพวกเจ้าว่า ตกผูกข้างซี่บ่ให้ว่าขี่ช้าง กะฮอมโบนลูก
Oui, oui.
หมักเฟียง <laughs> เวลานี้เอาอ้อย <laughs> เวลานี้เอาอ้อย <laughs> เบิ่งลูกแม่จะให้อ้ายเบิ่งนะเออเอาว่าบอกอ้ายเอาอ้อยบ่
Ça donne surtout envie de taper quelqu'un.
<laughs> ช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยพาลูกมาสอบได้ปิดเทอมพี่น้อง ปิดเทอม เรียกพี่เสียดายน้องอะ On va acheter sac ถุงบ่เอามานำต้องซื้อถุงบัดนี้ซื้อไปกองกันเอเล่อยู่
Pour la Saint-Valentin.
ว้ายสตรอเบอรี่ Voilà Saint-Valentin love you papa
Pas ça plutôt pour la Saint-Valentin.
อืม อืม เท่าใดล่ะคือตาฮักแท้ลูก
En vase myrtille. 2 euros. 7,50 €, ça.
Ouais, c'est
7,50 €.
7 euros 7 ยูโรป่าเจียมบาปจิ
Cher la Saint-Valentin.
Ouais Saint-Valentin trop cher อันนี้เท่าไหร่329
3,29 €. On n'a pas l'air bonne.
Ouais <laughs> เอาอันนี้เขามาลด
Pour moi, ouais.
Ouais promo promo ก็มีหยังแหน่นี่ผักชีจีนกำหนึ่ง Deux pour 999กำเดียวบ่งามบ่เอา ไม่งามไม่เอา อันนี้เห็ดพี่น้องมาเบิ่งเห็ดเห็ดแชมปิญองปารีนี่ล่ะพากันขายแชมปิญองปารีอันนี้แครอทห้างฝรั่งก็บ่คือห้างไทยเพราะว่าหยังบ่มีผักไทยอันนี้บักพริกพริกบ่เผ็ดอันนี้หัววงเออบักเขือ aubergine ไปเฮ็ดหอยตาตุ้ยน่ะลูกไม่เอานี่ล่ะไปเฮ็ดหอยตาตุ้ย
<laughs>
โอ้ไปเบิ่งกันตะวัน topinambour topinambour combien พี่น้องแก่นตะวันยำกลมๆดีๆแซ่บโอ้ไปเบิ่งมัน มาเบิ่งมัน อันนี้มันนะคะ มันมีแล้วนี่อันนี้มัน มันแก้วขิง มัน5 นาที6 นาที อันนี้แซ่บเด้นี่ลูกมายอกอันนี้หม้องซี้นไปเบิ่งซี้นโอ๊ยขาหมูขาหมูอ๋อมีขาหมูเหยียบเกียร์บ่นี่ขาหมูบ่นี่ขาจุ้ม